แน่นๆเลยนะเตรียมเตรียมมาเยอะเลยนะครับ
เยอะครับ
ครับผม
ชานแป๊บนึงนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้รวมสี่สิบครับพี่
อันนี้รวมสี่สิบบาทนะครับทุกคนนะครับ
ครับผม สี่ปีแล้วครับ
สิบสี่ปีแล้วนะครับขายที่นี่วันไหนบ้างครับพี่
ครับผม ขายทุกวันหยุดทุกวันหวยออกครับ
ขายทุกวันหยุดทุกวันหวยออก
ลูกข้าวทอดครับผม
ถ้าเป็นด้านล่างล่ะพี่
เหมือนกันครับ ครับ
วันหนึ่งเตรียมมาเยอะไหมพี่วันหนึ่งประมาณกี่ลูก
สองร้อยสองร้อยกว่าครับ
สองร้อยกว่าลูกนะฮะ ขายดีมากนะครับ
มาส่วนนี้
ลูกค้าเข้าไม่ขาดเลยนะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านยำแซ่บนะครับผมเป็น ข้าวยำยำแหนมนะครับผมยำแหนม ทอดข้าวสดนะครับ
แม่จ๊ะ
ก็พิกัดที่ตลาดโรงโป๊ะนะครับ บางละมุงพัทยานี่เองนะครับ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมขายดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ก็จะมี ข้าวยำราคาสามสิบห้าบาทนะครับ ยำแหนมสด สามสิบห้าบาทแล้วก็ข้าวยำแหนมสดสี่สิบบาทนะฮะพิเศษ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ เป็น รถพ่วงซาเล้งนะฮะกระแสซาเล้งช่วงนี้มาแรงมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพี่เขาด้านในกันนะครับ ขออนุญาตบุกหลังร้านเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหลานครับผม
พี่หลานนะฮะโอ้โหขายดีมากเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็น ยำแหนมนะครับทุกคนนะฮะ
ครับ
โอ้ ขายดีคนลุมเลยนะครับร้านนี้ ราคาเริ่มต้นที่ร้านพี่ก็จะอ่าสามสิบห้าบาทเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้แหนมสดครับ
อันนี้เป็นแหนมสดนะฮะ โอ้โห น่ากินมากนะทุกคนนะขายดีมากนะครับร้านนี้
อันนี้ของใครคะ
เสื้อเขียว
มีบัตรคิวไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เราจะจดออเดอร์ไว้อะ
จดออเดอร์ไว้ครับ
อ๋อครับผม
ออเดอร์ครับ ของเจ๊สี่ถุงเลยเหรอ
โอ้วัตถุดิบเครื่องแน่นๆเลยนะฮะทุกคนนะครับ
ไม่ใส่ถั่ว
โอ้ผักก็สดมากนะครับ
ไม่ใส่ถั่วสองค่ะ
นะเป็น
อันนี้หนึ่ง
วัตถุดิบทางร้านนะครับ โอ้ แน่นๆเลยนะเตรียมเตรียมมาเยอะเลยนะครับ
เยอะครับ
ครับผม
ชานแป๊บนึงนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้รวมสี่สิบครับพี่
อันนี้รวมสี่สิบบาทนะครับทุกคนนะครับ
ครับผม
ไม่ถั่วสองเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ จ้ะ ธรรมดาสี่นะ จ้า สักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวหนูดูให้ ตอนนี้ติดอยู่ห้าคิวกับอีกเจ็ดถุง
ห้าคิวนะฮะ
ห้าคิวแต่เจ็ดถุงพี่ โอเค
พ่อค้านะครับผมที่ร้านนะครับพ่อค้า
จ้า
ก็ถือว่าทำไวอยู่นะครับพี่
<laughs>
<laughs> ขายมานานหรือยังครับพี่แบบนี้
สิบสี่ปีแล้วครับ
สิบสี่ปีแล้วนะครับขายที่นี่วันไหนบ้างครับพี่
ครับผม ขายทุกวันหยุดทุกวันหวยออกครับ
ขายทุกวันหยุดทุกวันหวยออกนะฮะตั้งแต่กี่โมงนะครับพี่
ครับผม สี่ห้าโมงดีกว่าครับห้าโมงถึงสี่ทุ่มครับ
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะถึงสี่ทุ่มนะครับผม
ครับ
พิกัดที่ตลาดโรงโป๊ะนะฮะตรงนี้นะครับผม ตลาดที่นี่จะมีตอน
ไข่น้ำ
สองช่วงนะพี่เนาะ
ยัง
ครับ
เช้าเช้ากับเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
ร้านพี่จะขายตอนเย็นใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับผมเป็นช่วงเย็นครับ
โอ้ โหลูกค้าเยอะมากเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจ ตลาดโรงโป๊ะเลยมั้ง <laughs> เลยนะฮะทุกคน
กินอะไรจ๊ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเขต บางละมุงนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ครับผมห่างจาก
ใส่ใส่น้ำใส่
ตัวเมืองพัทยาน่าจะประมาณไม่ไม่เกินห้ากิโลนะฮะตรงนี้นะ
ข้าวยำเนาะ
จ๋าแป๊บหนึ่งนะเอ้ยของป้าเสร็จยัง
สั่งได้ ได้ไม่หนักไม่นะ
เดี๋ยวพี่เขาเตรียมมาด้านบนนี้จะเป็นอะไรพี่
ไม่ค่ะ
อันนี้เป็นลูกข้าวทอดครับผม
ถ้าเป็นด้านล่างล่ะพี่
เหมือนกันครับ
ครับผม
ครับ
วันหนึ่งเตรียมมาเยอะไหมพี่วันหนึ่งประมาณกี่ลูก
สองร้อยสองร้อยกว่าครับ
สองร้อยกว่าลูกนะฮะอ๋อขายดีมากนะครับ
คิวเยอะไหมนะ
นี่ฮะ
จ้า
ลูกค้า
เยอะลูกประมาณเก้าคิว
เก้าคิวเลย
ใช่อยู่นี่ไหม
ลูกค้าที่รอนะครับตอนนี้ เก้าคิวนะครับ แสดงว่าตรงแถวนี้น่าจะเป็นเขตอุตสาหกรรมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อุตสาหกรรมอะไรครับแถวเนี้ย
เอ่อแหลมฉบังครับ
อ่าโรงโป๊ะแหลมฉบังเนาะอ๋อ
แหลมฉบังนวนคร
ครับผมนวนครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ระยองครับเขตติดต่อหมดเลยบ่อ
ครับ
ป้า
วิน
ครับ
เสื้อสี
พวกเนี้ยครับ
โอ้โห
เขียวหาให้ก่อนแป๊บ
ลูกค้าเยอะมากนะครับ
ครับผม
เห็น
ที่ต้องถามเพราะว่า
อันนี้จ้ะ
สงสัย
<laughs>
<laughs> เห็น คนมาสั่งนี่ใส่ชุดพนักงานมาเพียบเลย
ใช่ครับ
อันนี้จ้ะ
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำหมดเลยครับ
อืมครับผม เขาขายราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนะฮะคุ้มมากนะครับ
ครับ
กินเลยครับ อ่าอย่าเพิ่งนะ
นี่เคียงด้านนี้พี่ผู้หญิงเขาหยิบให้ไม่อั้นเลยนะให้เยอะนะครับ
ข้าวยำ
สดๆเลยนะครับ
ครบยัง
วางค่ะเสร็จแล้วค่ะของเจ๊
อืม อันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะฮะ เดี๋ยวมารับนะครับ
สักครู่นะคะ
ตอนนี้ ที่ดูๆน่าจะหมดไปครึ่งแล้วนะ
ครับไปแล้วครึ่งครับ
ไปน่าจะไปแล้วครึ่งแล้วครับ
รวมเนาะ รวมกันเนาะแยกเครื่องสักครู่นะเอาหน่อยนะ สักครู่นะจ๊ะ
ครับ อันนี้ของทานเนอะ ครับ
บินเขานะครับ
บ่เผ็ดบ่ขิงของอ้าย
รวมนะ
เออ
รวม ก็เนื้อพี่หน่อย
พี่เอาสดเหรอ
ใส่ใส่ใส่ข้าวไปด้วย
ใส่ข้าวด้วยนะ
พี่โอรสเสร็จแล้วจ้ะ
นี่นะฮะทุกคนนะครับโอ้โห ขายดีมากนะครับ
หยิบมาสดพิเศษ
อันนี้จ้ะ
ลูกค้าเข้าไม่ขาดเลยนะครับ
มีเวลาคุย
แน่เลย
แบบไหนเจ๊ก็กินได้
วันหนึ่งนี่คือเตรียมมาวันละสองร้อยกว่าก้อนเลยนะครับทุกคนนะครับสองร้อยกว่าลูกเลยนะฮะ
ใส่ขิงให้เจ๊แล้วใช่ไหม
เปิดขายยังไม่ถึงชั่วโมงนะหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรใส่ก็ไม่เป็นไรใส่หน่อย
ได้ยะฟาวเด้
ไม่ไม่เป็นรายการ
พี่เอกนะ
ไปเลย
พี่เอกกินเองนะ ถ่ายไหมพี่ จ้ะเดี๋ยวหนูเขียนให้
แล้วทำให้เลย
จ้ะ
ของพี่รายการอะไรครับเนี่ย อ๋อตลอน
ตลอดถ่ายคลิปครับ
ถ่าย ถ่ายคลิป
วันของเจ๊เท่าไหร่คะ
ของพี่ห้าสิบบาทครับ พี่ปูสั่งยัง
แป๊บนึงนะสั่งแล้วจ้า
ขายมาแล้วสิบสี่ปี
ครับ
<laughs> ครับผมขายดีมากขายดีแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยแหละครับอย่างนี้แหละครับ
ครับผมอ๋อ
แต่ก่อนก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับผมแต่นี้ลูกค้าติดแล้วเนาะ นี่ฮะ โอ้มัน พริกถั่วพริกนี่เป็นพริกอะไรนะฮะ
พริกทอดครับ
พริกทอดนะครับ
เจ๊จ้า แป๊บนึงนะจ๊ะ นี่นะ เจ๊เขียนว่าเผ็ดน้อยข้าวสองก้อน จ้ารวมนะพี่ออส สักครู่นะพี่ออสนะ
โอ้ขายดีนะยำไม่ได้หยุดโอเคนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ
ครับผม
รับส่งไหมครับพี่
พี่สั่งแล้ว
ส่งไหม สั่งเลยอ๋อ
ไม่สั่งแล้วสักครู่นะจ๊ะพี่
โอ้ขายดีมากเลยนะครับทุกคนนะฮะ เป็น ร้าน ยำแซ่บนะร้านยำแหนม ร้านยำแหนมรถพ่วงข้างนะครับผมขายดีมากๆเลยครับพิกัดที่ตลาดโรงโป๊ะนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม